มันเหนื่อยจริงๆไหมคนดูเปลืองเงินจริงๆนะเว้ยใช่ร้อย M แล้วแก๊งเราถอยหลังมันไม่มันไม่ใช่แล้วข้ามหน้ากันนิดนึงน้องแม่งไปติดเรื่องเองอีกไม่ถามผมอะไรสักคำและไม่ถามแก๊งด้วยกิจมันวางตัวเป็นนะถ้าโดนบัฟจี้บัฟอะไรมันก็มันก็เย็นไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยมันเป็นช่องโหว่เว้ยกิจแบบมันเข้าออกเข้าออกเป็นว่าเล่นอ่ะ
เข้าใจเข้าใจก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้เคลียร์วันนี้เราโฟกัส
มัน story หนึ่งเราต้องมาสับ
story ก่อนดีกว่าตอนแล้วหลังจบ story ค่อยมาคุยเรื่องแก๊งกันภายในแก๊งแค่นั้นจบ
อ่า ไอ้เหี้ยเป็น
เรามาโฟกัสเอาชนะเคลียร์กัน
เป็นแก๊งที่แบบว่าติดลบไม่พอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเรื่องกระสุนเรื่องอะไรทุกอย่างเดี๋ยวเคลียร์หลังจบมันจะได้เคลียร์
โคตรปวดหัว ไอ้เหี้ยกระกระกระสุนน่ะก็หนักพอแรงแล้วนะหลักสิบล้านอะเล่น story หนึ่งไอ้เหี้ยได้ห้าล้าน โอ้กูจะรั่ว มันมันเหนื่อยจริงๆไหมคนดูมันผมไม่ได้พูดแบบอย่างนั้นเว้ย คนผมว่าคนดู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 เป็นดูรู้เว้ยมันมันมัน มันจุกจิกจริงๆสามล้านอะสองคนหกล้านแล้วอะ เห็นไหมเค้กอยู่ยาวไหมเนี่ยเม้นแบบอะไรอย่างนี้อีกแล้ว
มินอยู่ไหนมิน
ผมไม่อยากพูดแล้ว
ใครเรียกวะ
ไหนอ๋อ
นี่นี่
ไม่นิ่งครับมันจะมีสองสล็อตสุดท้ายที่ไม่นิ่ง ผมก็ไม่สนผมก็
กดไม่ save อะเป็นไรวะจัด
อย่างออตี้อ่ะออตี้ซัมเมอร์เงี้ยขาดลาสิบ
ไปนี่ดิ
ไปขึ้นแลมโบพี่
วันผมก็เอาคนอื่นเลย ผมไม่มานั่งรอแล้ว
พี่ไปมาพี่ไป
พี่มีแล้วเหรอ
ซัมเมอร์จะไปอยู่
ไม่เอาพี่แม่ง
ไอ้นี่พีดีนี่พีดี
แก๊งอื่นก็ได้หรือว่าออตี้ไปอยู่แก๊งอื่นก็ได้แต่ว่าผมอยากได้คนขาดได้ไม่เกินครั้งสองครั้งแล้วก็กลับมา
ใช่ใช่นี่เป็นบอกเอ็มพีดี
แต่จริงๆอะผมอยากให้มันหยุดทุกทุกทุกสิ้นเดือนเว้ยไอ้เหี้ย มันจะได้รันมันไม่งั้นมึงไม่ได้เป็นหัวแถวหรอก
แล้วพี่เคนไปไหนอะ
จริง
มันมันติดบั๊กอยู่ข้างบนนะมึงไปชุบมันอ่ะ
โดดมาเลย
อ่ะอ่ะอ่ะเนี่ยคนดูดูผมจริงอ่ะคร่าวๆเนี่ยตั้งแต่ทำ SMD มาเนี่ย คนเขาคนคนดูว่าผมเสียเงินกับการเข้าแก๊งออก slot cooldown อ่ะ ถึงกี่ M อะ ถ้าคนคนที่ดู SMD จริงๆอ่ะ ถึงห้าสิบไหมอ่ะ กูอยากรู้อ่ะ ไอ้เหี้ยมันเปลืองเงินจริงๆนะเว้ยมึงเห็นแค่แบบสามล้านสามล้านไอ้เหี้ยมันเงินนะ ใช่ร้อย M แล้วจริงๆร้อย M ร้อย M เพราะว่ามันหมดหมด สองคน สองคนนะคนละสามล้าน ถ้าไปยืมจากอีกแก๊งหนึ่งมาอีกแต่ก่อนอะ ต้องเสียปลด cooldown ให้เขากลับเข้าแก๊งอีก ผมบอกผมคุยกับกิจแล้วหลังโกว่าแบบไม่ไหวหรอกกิจต่อให้เงินส่งเงินสัปดาห์ละห้าแสนอะ ยี่สิบห้าคนอะได้กี่ล้านเอง ไอ้เหี้ยแพ้ไฟมาอะสมมติว่าแพ้ไฟมาเสียห้าล้านไม่พอแม่งเสียเงินสับคนเข้าสล็อตอีกแม่งเปลือง คนอื่นแก๊งอื่นไปข้างหน้าแต่แก๊งเราถอยหลังมันไม่มันไม่ใช่แล้วผมไม่มานั่งง้อแล้ว อยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ไปแค่นั้นเองจบ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้รับรับคนแบบว่า ไม่ได้รับคนเก่งขนาดนั้นแล้วไอ้เหี้ยคนเล่นเป็นก็พอแล้วไอ้เหี้ยผมเหนื่อย ไอ้เหี้ยมึงดูดิกูจะมีตังค์ได้ยังไงอ่ะไอ้เหี้ยมึงดูกูดิ ทุกอย่างกูให้น้องหมดเลยเว้ยแต่น้องอะต้องให้พี่บ้างไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องให้เป็นสิ่งของเว้ยคือมึงแค่ตอบแทนในการที่เข้ามาเล่น ผมฉุนผมไม่ได้ไม่ได้อยากจะว่าน้องนะเว้ยแต่ว่ามันข้ามหน้ากันนิดนึงคือเมื่อวานเนี้ย มันคือวันหยุด มันคือวันหยุดใช่ไหม แต่ทีเนี้ยน้องแม่งไปติดเรื่องเองอีกไม่ไม่ถามผมอะไรสักคำเลยแล้วไม่ถามแก๊งด้วย มันก็ต้องเอาบังคับไอ้พอสกับผมออก เพื่ออะไรเพื่อเล่น story ผมก็เลยงงว่าไอ้เหี้ยเอออะไรวะกูมาเสียเงิน หก เอ็ม แบบ โดยไม่เข้าท่า อืม คนคนดูเข้าใจใช่ป่ะคือเมื่อวานนี้เรามี story อ่ะพิมพ์บอกในกลุ่ม อ่ะผมบอกแล้วผมไม่อยู่ยังคนในแก๊งฮะหมดเลยว่าฮะ มี story เหรอไม่หยุดกันเหรออะไรอย่างเงี้ยพักกันไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย สมมติเสีย หก เอ็ม เล่นได้ห้าล้าน สามล้านห้าล้าน
ยึดนิกกี้สิทธิ์หัวทองอะ
ผมผมมันมันอยู่ในหัวผมมาตลอดครับคำเนี้ย
เลยน้อง
ถ้าสล็อตนิ่งอ่ะมึงมึงโหดเลยเอาจริงเว้ย สล็อตนิ่งปุ๊บมึงโหดเลยมึงชนะแก๊งได้ทุกแก๊งเลย
ไม่ร้องนะ ตะจุ๊บจุ๊บ
ไม่ผมเสียดายเงินไอ้เหี้ยสงสารคนส่งสัปดาห์ละห้าแสนมันก็เงินไง แล้วมางัดบ้านอย่างเงี้ยขายได้ชิ้นละสามล้านห้าล้านไอ้เหี้ยแบบมันมันเหนื่อย ต่อไปเนี้ยเงินแก๊งอ่ะเดี๋ยวผมเก็บเองเลย มันจะได้เห็นเลยเว้ยว่าอ่ะสมมติว่าอ่ะกิจ สัปดาห์นี้อ่ะส่งแก๊งมามาไว้แล้วก็จดในโน้ตว่าเงินแก๊งมีกี่เอ็ม ก็จดเอาไว้ อืม ใช่ไม่เด็ดขาดกับลำบากตัวเองผมไม่เถียงผมเข้าใจ รอบนี้ผมไม่โอ๋แล้วไง ก็อยากอยู่ก็อยู่ไม่อยากออกก็ออกแค่นั้นเอง ได้วอลลี่แล้วตอนเนี้ยผมโนสนในแฮปแล้ว อยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ออกแค่นั้น
อ้างเคนจิอยู่ไหนแล้วจะมาขึ้น
มาแล้ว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 
ไม่เมื่อกี้เปลี่ยนรถแล้ว
อยากได้สล็อตที่นิ่งไม่ได้อยากได้สล็อตแบบ ผีห่าซาตานแล้วไอ้เหี้ย เหนื่อยเหมือนกันนะเหี้ย
เสด็จลงมาแล้วพี่เคนมาถึงแล้ว
ไม่เป็นไรพี่มีให้กู้เสมอบิวนนไทยรับเรื่อง
เอ้า
ครับพี่บิวนนไทยรับเรื่อง
มีลีกี่โมงนะครับนะแบบ
สามทุ่มสามทุ่ม
ทำไรน้อง
สามทุ่มคือไม่สามทุ่มคือตีมึงมึงมึงแบบโฟกัสนิดนึงได้ไหมก็คือสามทุ่มอ่ะเราเราตีแล้วนะ
อ่ะหรือยังตรงหน้าที่ตีวอลเลย
เอ็มอะไรอ่ะเฮ้ยใครขายอ่ะ
อ่ะ เอ็มสองร้อยกลางเท่านั้น
อุ้ยเกมสองร้อยเนี่ยนะ
สองร้อยแล้วนะ
เออกูลืมบอกพี่เอกอ่ะเขาเขาจะให้สปอนเซอร์มาหนึ่งหมื่นบาทนะเมื่อวานนี้ชนะอ่า ดีเมทได้
อุ้ยขอบคุณครับเฮีย
เออขอบคุณพี่เอกนะด้วย มัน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 ยี่ห้าคนตกคนละสี่ร้อย
ครับผมครับพี่
เอ้ยมารับ
ได้ซื้อหูฟังใหม่เลย
เมาเมาใหม่พอดีเลย
ไอ้เหี้ยหูฟังใช้ข้างเดียวอยู่ตอน
ไอ้เหี้ยเขา
สี่ร้อยอ่ะ
เขาไม่ได้สนับสนุนแค่นั้นนะก็คือใคร คนไหนตีบวกสี่เป็น เอ็ม เค ทู พัทอ่ะให้เขาเห็นน่ะ เขาให้นะเว้ยไม่เอาคนใหม่นะไม่เอาคนเก่านะแล้วนะไม่เอาหมอไม่เอาเหลี่ยมนะ เวลา
ผมมาพี่ผมมาผมไม่นับ
ไม่มึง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 ไม่นับดิ เอาคนใหม่ดินิก
สวย
บวกสองแล้วขึ้นบวกสี่ M ไอพัดได้นี่คือได้เห็นไหม
อ่า M M K ทู เอ็ม เค ทู ก็พอครับหรือพัดด้วยไม่รู้ว่าพี่เอกบอกได้สามพันบ้างพี่พี่เอก support ให้สามพัน
ตอนนี้บวกสองอยู่
บวกหนึ่งไม่ติด
มันก็ตื้อรือร้นแค่นั้นเองไอ้เหี้ยมัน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 ก็ดีอะมันเป็นอาวุธพวกมึง
พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เหรอพี่
ก็แหลมแหลมอีกแล้ว
ไม่ใช่นะพี่เอกพี่เอกนี่นะเขาไปเต้นรถนะ
โอเค ขอโทษครับ
คนฟังมันไม่มันมันอ่ะเขาอาจจะไม่ตลกด้วยกับมึงนะกูบอกก่อน
โดนเล่นนะ สี่ร้อยได้ค่าโคกเส้นแจงยี่สิบถุงไว้ชิวๆวันละสองถุง
ใช่มีแต่คนเอ็นดูแต่ว่าบางทีวางตัวไงครับคนดูการวางตัวอย่างเงี้ยน้องๆเราวางวางตัวบางทีเป็นบางคนเป็นอย่างไอ้กิจอะผมไม่ได้ว่านะกิจมันวางตัวเป็นนะขนาดโดนบับจี้บับอะไรมันก็มันก็เย็นนะ เย็นเย็นแบบเยือกเยือกเย็นอะสุขุมอะ สุขุมอะเออ ไปกดไลค์กดกดไลค์ให้ผมหน่อยดิ กดใจให้ผมหน่อย ถ้ามันแบบว่าสมมติแก๊งมันไม่มีอะไรทำผมจะได้มีกำลังใจไปเล่นเกมอื่นต่อไง กิจดีกิจดีกิจดีผมบอกแล้วมันดี ตอนนั้นคนดูอคติกับกิจ ผมมองคนแป๊บเดียวดูดูรู้เลยว่าคนเนี้ย หมอลาดแน่นอน พาแก๊งไปได้แล้วมันมันเลี้ยงเลือดโคตรโหดเลยนะกูบอกให้
โหนิกกี้สกายอยู่ไหมน้อง
ถ้าปืนมันมันมันไม่ซ้ำอ่ะ
โยพี่
เอากระสุนกับพี่คนละร้อยแม็กเลย เดี๋ยวดิกดิกไว้ดิกไว้นั่นไว้ที่หลัง
ผมด้วยได้ผมด้วยเอ้ยให้ไมกี้ด้วยไมกี้ด้วยสวัสดีครับเคนขอบคุณมากนะน้องมาช่วย
เสียคอไปกลางนี่เสียงตีกับเอเลนไหมเนี่ย
แล้วก็ใครไม่ได้ไอ้ใครไม่ได้ใส่แท็กหรือว่าเปลี่ยนชื่อมั่วโดนปรับอันนั้นจ่ายเอาเองนะจูดี้ลีโอพาร์ด พี่พี่เตือนแล้วนะ
<laughs>
พี่ครับครับ
จัดการด้วย ใช่กินมันดีแต่ก่อนมีแต่คนด่ามันผมบอกแล้ว
ที่เห็นนั่งแอคเพราะมีแบล็คชื่อแมม
อุ้ยได้กิฟเอ้ยได้กิฟมาตัวหนึ่งได้กิฟมาตัวหนึ่ง
สอม
บ้านหลังสองได้กิฟมาตัวหนึ่ง
เดี๋ยวพี่รอข้างล่างนะนิกกี้สกายกระสุนอ่ะ ตอสเอ้ยตอสเจ้ากระสุนด้วยไหม
ตอนไม่ได้เล่นครับเอาให้คนชื่อนี้ครับ
ชื่อเคนชื่อเคนอยู่ไหมนั้นดิกอยู่ป่ะดิกดิก
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยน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 รายชื่อคนชื่อเค้กให้หน่อยดิ
อ่าอ่าบอกแล้วบอกแล้วมีเค้กมีนิกกี้มีสกายสามคน
อ่าให้ให้กระสุนเขาเลย
อ่าโอเคใครคนชื่อเค้กอยู่ในวอลไหมไม่อยู่ปะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ติดต่อใครอยู่กับเขาบ้างครับ
อันนี้อันนี้ของกิจส่วนตัวหรอหรือว่าไงของที่มันเหลือของที่มันเหลือใช่ป่ะวันนั้น
ของที่มันเหลือของที่เหลือที่กิจรับมาเมื่อวานตั้งแต่เช้าตั้งแต่เที่ยงคืนยันเจ็ดยันเช้าอ่ะก็มี ร้อยหกสิบสามแม็กแล้วก็เดี๋ยวยืมดิกอีกสักร้อยแม็กก็ได้ถ้าเกิดของขาดอย่ายืมดิกดิกนี่สี่ร้อย
ดิกไหนลูกดิกกันเหรอ
ใช่ใช่ดิกนี่สี่ร้อยครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
พี่เอกสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับพี่
ที่เหลือทั้งหมดสอง
ผมบอกไปแล้วว่าพี่เอกสนับสนุนมันจะบอกบอกไปแล้วครับพี่
ค่อยมาเติมกับดิกต่อดิกดิกมาให้พี่อีกร้อยแม็กหน่อยดิก
ที่ไหนพี่
อยู่เบลล่างครับ
โอ้กูแตกไอ้เหี้ยพ่อมึงอะมองจะดูอ่าใครสามารถแบ่งเงินน้องๆได้บ้างเดี๋ยวให้พี่เอกเขาโอนเข้าบัญชีแล้วก็แบ่งกันคนละสี่ร้อย
กิจเลย
ไม่กิจแล้วพี่อันเนี้ย
ไม่มันมัน
แต่มีคนไอไอจูดี้พิมพ์มาบอกว่า ถ้าไม่เอาสี่ร้อยเดี๋ยวเอาเงินในเกมให้ M หนึ่งอะไรไม่รู้มันเนี่ย
มั่วนะ
เล่นเล่นเล่นกับเค โอ ดีมันชนะก่อนนะมันจบก่อนเฮ้ยอีกตู้หนึ่งกูเอาไว้ไหนวะตู้หนึ่งกูงัดไปยังวะกูเบอร์ว่ะ
เบอร์ว่ารักแคบหรือเปล่าพี่
ตู้เซฟอะถามคนดูแป๊บคนดูครับตู้เซฟผมงัดไปยัง
มีคนเรียก
ตามไปเรื่องเดี๋ยวผมดูให้
กูงัดไปยังวะมึงลองไล่ดูให้กูดิตู้เซฟอีกตู้หนึ่งอะครบยังมันหลอนว่ะไอ้เหี้ยไม่ได้นอนได้เบอร์
พี่แบ๊ก
กูงัดไปหนึ่งหรืองัดไปสองวะตู้เซฟอะ
แป๊ก
เอ้ยไอ้เหี้ยมึงดูให้กูจริงไหมเนี่ย
น่าจะหนึ่งนะน่าจะหนึ่งนะพี่
อีกอันนึงอยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูให้มันลองดูละห้องที่มันประตูที่มันประตูลึกสุดอ่ะมันจะมี
ประตูลึกสุดตรงไหน
ประตูลึกสุดอ่ะลองลองเข้าไปดูนะแล้วก็ดูข้างหลังประตูอ่ะมันอาจจะซ่อนอยู่
หรือไม่ไปตอนก็ดูตรงนั้นนะพี่ ตรงที่มันวางกล่องเป็นชั้นๆมันซ่อนอยู่บนกล่องชั้น
ใครตามคนชื่อเคได้ไหมครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่เดี๋ยวเค้กเข้ามา
ๆพี่อยู่บนหัวพี่
เอ้ยแล้วมันขึ้นยังไงวะเนี่ย
กระโดดกระโดดขึ้นพี่กระโดดขึ้น
กระโดดไม่ได้
มุมมองที่หนึ่งเอาอะพี่
แจ็คไปอยู่อะไรข้างบนนั้นมะ
ขึ้นรถเก่งก่อนกันพี่
โอ้ยเหี้ยเกิดมาไม่เคยเจอไอ้เหี้ย
อ่าตอนนี้ตามคนชื่อเค้กให้หน่อยครับ จะเอากระสุนให้ใครอยู่กับเค้กที่แลนด์บ้างมีใครเจอคนชื่อ
ไม่เค้กบอก ผมบอกว่าเค้กเอาไปทำธุระแป๊บนึง
รถกูลาพี่แจ๊ค
ได้
อันนี้แหละของดีพี่อยู่ที่สูง
ที่สูงน่าจะมีพวกเห็ด
สูงยิ่งหนาวเขาว่า
โอ้ยไอ้เหี้ย ขอไอ้ไอ้บาเรียวไม่ออกเลย
เคลียร์แล้วเดี๋ยวรอแค่คนชื่อเค้กมากระสุนแล้วก็เรื่องสล็อตเคลียร์แล้ว
ไอ้ขายไอ้รับไอ้ผมมีไวเบแดงอ่ะบอกมันหน่อยดิ เนี่ยมันรับมันรับเนี่ยสองร้อยหกสิบเคเนี่ยหาหน่อยหาขายให้ผมหน่อยดิผมไม่มีเงินแล้ว กูออกเฮี้ยๆห้าปูนห้าถุงออกมาหาพ่อมึงก็ไม่ต้องหนีคุย
And how careless we could be.